สวัสดีครับผม สวัสดีกับตำไหลบัวนะครับผมวันนี้นะ ตำไหลบัวกับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ตำง่ายๆนี่แหละนะครับผมนะ ตามใส่ข้าวปุ้น เอาง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมากมาย บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะวันนี้นะ ยามเย็น อืม อร่อย เรื่องตำนี่ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อย กินกับอะไรก็อร่อยครับผมสำหรับขนมจีนนะครับผมนะสำหรับผมนะ <laughs> กรอบมาก ไหลบัวกรอบจริงๆ จะมีกุ้งสดหรือกุ้งลวกมาใส่ด้วยนะ สุดยอด แซ่บ เอาครับผม วันนี้ก็เอาตำไหลบัวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมนะพร้อมบรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะลมพัดเย็นสบายนะครับผมนะสบายสบายนะครับผมนะกับบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะครับผม ไม่มีอะไรที่จะเหมาะ นอกจากหาส้มตำนะครับผมนะหาข้าวหาปลามานั่งทานกันนะครับผมนะกับบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะครับผมนะ แดดร่มลมตกนะครับผมนะ เย็นสบายนะครับผมนะนั่ง ทานหลายๆคนหลายๆท่านก็อร่อยนะครับผมนะ ยังไงวันนี้ก็ ผมเองก็ขอล่ำลาไปที่เพียงเท่านี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ